สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย หากพูดถึงรถที่โดดเด่นที่สุดในงาน Motor Expo สำหรับทางทีมงานเราและเพื่อนๆที่เป็นสายสปอร์ตทั้งหลาย เชื่อว่าก็คงทิ้งน้ำหนักไปกันที่ Kawasaki ZX-10RR โฉมปี 2021 เพราะว่ารถรุ่นนี้ถือเป็นรถแบบ All New ที่ถูกเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยที่งาน Motor Expo ภายหลังจากที่เปิดตัวผ่าน global เพียงแค่ 1 สัปดาห์เท่านั้น และทางทีมงานเราก็ได้ทำคลิปพรีวิวไปเป็นที่เรียบร้อย หากใครยังไม่ได้รับชมก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้เลยครับ และในวันนี้ผมจะขออนุญาตมาไขข้อข้องใจครับว่าทำไม Kawasaki ถึงนำโฉม ZX-10RR เข้ามาเพียงโฉมเดียว ไม่เอาตัวพื้นฐานอย่าง ZX-10R เข้ามาด้วย และไม่เพียงเท่านั้นทำไมราคามันกระโดดเปิดตัวไปจนถึง 1.2 ล้านบาท ซึ่งนับได้ว่าแพงกว่า CBR 1000 Triple R SP เสียอีก เริ่มกันที่ประเด็นแรกก็คือเรื่องของราคาเลยครับ แม้ว่าตัว CBR 1000 Triple R SP มันจะอัพราคาขึ้นมาจนเกือบแตะ 1.2 ล้าน แต่ยังไงมันก็ยังถูกกว่า ZX-10RR และไม่เพียงเท่านั้นมันก็ยังให้ในส่วนของโช้คไฟฟ้าเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจต่างๆ นานารวมไปถึงปรับเครื่องยนต์ที่พัฒนาต่อยอดมาจากตัว RC213VS ซึ่งถือเป็นรถ prototype ที่พัฒนามาสู่รถ production อีกด้วย จากประเด็นนี้ผมได้พูดคุยกับทางผู้บริหารของทั้งทาง Kawasaki แล้วก็ Honda มาแล้วครับ พวกเขาให้ข้อมูลมาว่าเนื่องจากรถซูเปอร์ไบค์ทั้ง2คันเนี่ยมีราคาปรับเพิ่มขึ้น 2-3 แสนบาท นั่นก็เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเรื่องของโครงสร้างภาษีใหม่ ที่เตรียมถูกปรับคิดอัตราที่สูงขึ้นไปอีกเกือบเท่าตัวในปีหน้า 2021 จึงไม่น่าแปลกใจอะไรครับที่ทั้งสองค่ายนี้ได้เปิดราคาเผื่อไว้สำหรับการจำหน่ายในอนาคต และไม่เพียงเท่านั้น รถซูเปอร์ไบค์ต่างๆที่มีความจุไล่เลี่ยกัน ก็อาจจะต้องถูกปรับราคาขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงปีหน้า และแม้ที่จริงแล้ว บ้านเราเพิ่งมีการปรับราคาของรถบิ๊กไบค์ขึ้นไปเนื่องจากการปรับในส่วนของอัตราการคิดภาษีตามค่าไอเสียที่ปล่อยออกมา ประเด็นนี้เรียกได้ว่าปรับกันปีต่อปีเลยทีเดียว แล้วในอนาคตทิศทางของรถมอเตอร์ไซค์ในบ้านเรา จะมีราคาเป็นยังไงเดี๋ยวไว้ต้องมาอัปเดตกันต่อครับ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือว่าทำไม ZX-10R โฉมปี 2021 ยังไม่มา มาแต่ตัว Double R เท่านั้น ในประเด็นนี้ทางทีมงาน MotoRival เราวิเคราะห์กันว่า เนื่องจากตัวรหัส Double R เป็นรุ่น Limited Edition และมันผลิตเพียง 500 คันบนโลกเท่านั้น นั่นจึงทำให้ทางค่ายยักษ์เขียว ต้องรีบนำมันมาเปิดตัวในประเทศไทยเราเสียก่อน มิเช่นนั้นแล้วอาจเสียสิทธิ์โควต้าในการขายก็เป็นไปได้ และอย่างที่บอกไปครับว่า รถรุ่นนี้ถูกนำเข้ามาขายมีโควต้าในประเทศไทยเพียงแค่ 6 คันเท่านั้น และมี 1 คันที่ยืนยันได้เลยก็ตั้งแต่เปิดผ้าคลุมเลย ลูกค้าคนแรกก็ได้จองมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา และอีกหนึ่งเหตุผลนั่นก็คือทางฝั่งของ ZX-10R โฉมปัจจุบันนี้ยังมีสต็อกที่ค้างอยู่ทั้งในรุ่นของ Standard และก็รุ่นตัวท็อป SE นั่นจึงมีความเป็นไปได้ครับที่เราจะได้เห็น ZX-10R โฉมปี 2021 ใหม่นี้ คาดว่าอย่างช้าเลยก็น่าจะมาในงานมอเตอร์โชว์ 2021 แล้วราคาของมันจะออกมาเช่นไร อันนี้ก็ต้องรอติดตามไปด้วยกันเลยครับ แต่คิดว่ามีสิทธิ์แต่แตะหลัก 900,000 บาท ซึ่งยังไงผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมท่านติดตามเรากันไว้ด้วยทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในขณะที่ facebook.com/motorival ก็ขอเพื่อนๆครับเข้าไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามแบบ See First เอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ